พี่น้องครับ น้องๆเพิ่นเอาแหลงเลยครับเขียดให้ร้ายว่าซั่นมันเอาเหยื่อผมไปว่าซั่น เอาแหกวมเลยครับ มาลุ้นซอยกันครับ เพิ่นว่า
มึงก่อน
มันยึกๆอยู่แหในแหอยู่ว่าซั่น
ไผ่ไผ่
แต่ว่าตัวนึงขาดไปแล้วครับ
ตอนแล้วเนาะ
คูมันทังไปเลย แหขาดเลยครับ สอนแหครับผม เอาแหสอดล่องเมืองว่าซั่น
ได้บ้านนี้
เพื่อความมั่นใจ
เพราะว่ามันอยู่เป็นครูเด้
อยู่เป็นคู่อยู่เป็นคู่เพราะว่า
เพราะว่าตัวหนึ่งมันขาดออกไปแล้วพวกเห็นหนอดตัวพวงดงหนด
ตัวหนึ่ง เออ
แหดังพวกหนด
บ่ได้ถ่ายไว้ซ้ำบ่ทันจับกล้องบ่ทัน
สามโลอยู่บ่จักเนาะเต็ม
ตัวมันเต็มอยู่มั้ง บางสามน้อยๆเหรอถ้ามึงหลุนมึงไหนเนี่ยข้าบางน้ำหมดเจ้า นี่ลูกยังมันนี่เพราะว่าแม่เพราะว่ามือ
ซ่อนแหไว้ครับเพื่อความมั่นใจ
ม้วนใส่แห ไปได้ม้วนใส่แห
ปุ่มขึ้นมาเลย
ม้วนใส่เลย ม้วนใส่แหเลย ฮะ
ตัวใหญ่ตัว
เบิ่งเหยื่อให้อ้ายเด้อมันมีบ่อยู่หั่น
ม้วนใส่แหเลย มันอาจจะต้องแหกันไป
มาลุ้นกันครับพี่น้อง
ใส่แค่หน่อยอยู่ใส่
จัก
แค่หน่อยก็ได้ เว้ย มันคลองอันนั้น
ฮะ
คลองเบ็ด
บ่
เป็ดเผือกบ่
ว่าหอดส่งข่อยพุ่น
ว่าบ่แม่นตบของพี่ดาวน่ะมั้ง
โอ้ย ได้เหยื่อขึ้นมาแล้วบ่จักเอาเบิ่งกันน่ะ
มันมากลัวส่งข่อยมันเรียนมันเนี่ย
ห้วยคือไผออกคุณน้อง
ขาดที่ใดตัวนึงกดฟงดวงนี้เลยเหรอ
อู้แต่ว่าโตโตโดดโดดแหนั่น
ได้แล้วแต่ว่าบ่ใหญ่ว่าซั่นเชื่อวะ
โอ้
โอ้ก็ซ้ำนี่ละรุ่นนี้ละ
แม่นอีหลีพี่น้องได้ได้เหยื่อผมขึ้นมาเลย
ซอยเพิ่น
โอ้ยมือนี้สุดยอดเลยน้องๆมาแก้มือให้แล้ว
ได้เยอะอยู่บ่
ได้เหยื่อขึ้นมาเลย
อยากจะมานำ
นี่แหละครับเหยื่อผมขาดตัวนี้แหละ โอ้ยมันของเหยื่อเฮาดอกจังว่ามันเป็นค่าแหอยู่ได้
ถ้าจะมันขาดไปอีก
ได้บ่จักสามโลนี่
สอง
หมดถึงไงสองกัว
สองเนาะ
อืม
สอง หา
นั่นสอง
ได้อยังมั้ง นี่
เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ยกลัว
โอ้ยกอมินมินสำหน้าหรอ แต่ว่ามันกอหนังปากหมองมันเหนียวนะอยู่ ได้เหยื่อมันขึ้นมาพร้อม
นี่
โอ้ยสำคัญมันบ่ขาดแหครับมันกอกอเหยื่อกอเบ็ด <laughs> อันนี้บ่หยอกกันนะครับพี่น้อง
ปวดออกจากปลาเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
ได้สวยได้สวย
น้องๆเอาแก้มือให้เลยครับผมเอาเหยื่อขึ้นมาให้พร้อมโอ้ยมือแรงเสียนี่เสียจัก หน่อยอยู่นะครับผมนี่
กลัวขา
ไวบ่
ขาดครับเอาเหยื่อเข้าไปเลยเพิ่นนี่เรียบร้อยครับบ่ม่อมมือเลยน้องๆเอา กองหนุนเอาแหมาจัดการเลย